สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปแนวเห็นมือของผมบ้างนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะเบื่อขี้หน้าผมแล้วนะครับผมอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบและก็อธิบายการทำงานระหว่าง EOtech นะครับผมของจริงและของเล่นนะครับผมซึ่งของจริงเนี่ยการทำงานเนี่ยมันต่างกับของเล่นไหมของเล่นเนี่ยมันได้คุณสมบัติเท่ากับของจริงไหมหรืออะไรยังไงไหมนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่รูปทรงกันก่อนเลยนะครับผมรูปทรงของแท้กับของเล่นนะครับผมก็ไม่ต่างกันมากจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผมนี่ฮะก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับผมแล้วก็การใส่อะคริลิกนะครับผมซึ่งของจริงเนี่ยคือจะบรุบใส่ มันจะเข้ารูปเลยแต่ว่าถ้าเป็นของเล่นเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นจะใส่แบบครอบไปเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าของเล่นแบรนด์นี้เนี่ย สเกลไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าสเกลได้เนี่ยจะต้องใส่บรูปเข้าไปเลยนะครับผมแต่สเกลตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต่างกันและเรื่องของสเกลเนาะ ส่วนต่อมาการทำงานนะครับผมการทำงานเปิดปิดเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยวเราดูของจริงก่อนของจริง เปิดปุ่มไหนก็ได้นะครับผมเปิดปุ่มนี้ก็ได้นะครับผม ไฟ dot ทำงานนะครับเวลาปิดปิด2ปุ่ม นะครับเวลาปิดเราปิด2ปุ่มของเล่นเหมือนกันนะครับผมของเล่นเหมือนกันนะครับของเล่นจะกดปุ่มไหนก็ได้นะครับผมปุ่มนี้ละกันไฟทำงานนะครับเวลา จะปิดล่ะกด2ปุ่มพร้อมกันนะครับผมอันนี้คือปุ่มปิดนะครับผมนี่ของเล่นของจริงการทำงานก็เหมือนกันนะครับ คือหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมของจริงของผมเนี่ยมันไม่มีปุ่มเหมือนตัวของเล่นนะครับผมเพราะว่ารุ่นของผมเนี่ยมันเป็น EXP S2 นะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยงานของเล่นเนี่ยเขาทำเป็นโมเดลในรุ่นของ EXP S3 ตัวนี้เป็น S2 ตัวนี้เป็น S3 นะครับก็เลยต่างกันแต่ผมจะมาอธิบายการทำงานของ EXP S3 นะครับวงเล็บเป็น dot ของปืนจริงนะครับผม dot ของจริงนะครับแต่ผมขออนุญาตเอาโมเดลของเล่นมาให้ดูนะเพราะผมไม่มีโมเดล ของปืนจริง S3 เนาะซึ่งการทำงานนะครับผมของ EXP S3 นะครับของจริงนะของจริงนะย้ำนะว่าของจริงนะการทำงานเหมือนกันนะครับผมกดปุ่มเปิดปุ่มปิดปุ่มไหนก็ได้แต่ถ้าจะเป็นของเล่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีถูกไหมแต่ถ้าเป็นของจริงการทำงานของเขาก็คือถ้ากดปุ่มนี้ไปปุ๊บเนี่ยปุ่มนี้นะครับกดไปปุ๊บการทำงานตัว dot เนี่ยก็จะหายไปแต่ว่าไฟของ dot เนี่ยจะทำงานอยู่นะครับเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าการกดปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบการทำงานแบบ Night Vision Mode ต้องบอกว่า Night Vision Mode ละกันถ้าจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ dot ไม่ได้หายไปไหนนะครับผม dot ยังอยู่แต่ว่าเราต้องใช้ Night Vision เนี่ยเพื่อที่จะมาส่องนะครับพอส่องไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นการทำงานของตัว dot นะครับผมซึ่งเรากดตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการปิด dot นะเป็นการทำงานของ Night Vision พอเรากดไปอีกทีนึงปุ๊บ ไฟ dot ก็จะทำงานนะครับไฟ dot แบบปกติเราก็จะทำงานนะครับผมนี่คือการทำงานของ EXPS 3นะครับก็จะสรุปได้ประมาณนี้นะครับกดปุ่มบนนะครับผมเป็นการทำงาน Night Vision นะครับผมกดไปปุ๊บการทำงาน Night Vision พอกดมาปุ๊บไฟ dot ทำงานนะครับผมประมาณนี้นะครับผมล้างมลทินในคลิปรีวิวของผมแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูที่เลนส์กันบ้างนะครับผมว่าเลนส์เนี่ยของจริงกับของเล่นต่างกันไหมมาดูกันดูที่เลนส์นะครับผม ดูที่แสงสะท้อนก่อนอย่างแรก นะครับผมแสงสะท้อน นะครับผมของจริงนะครับผมกับของเล่นต่างกันไหมนะครับผมซึ่งของเล่นเนี่ยก็จะดูมีแบบแสงกระทบนิดหน่อยนะเวลาเล็งอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ของจริงไม่ค่อยมีนะ สลับฝั่งมั่งนะครับผม โอเคนี่ครับผมอันนี้คือของจริงนะอันนี้คือของเล่นนะ ฝั่งซ้ายของจริงฝั่งขวาของเล่นนะครับผมสลับให้ดูนะเพื่อความเป็นธรรมแม้แสงกระทบแสงอะไรพวกนี้จะขึ้นนะครับผมสลับกันมั่ง ปุ๊บเพื่อความเป็นธรรมนะครับเห็นไหมฮะก็จะเรื่องเลนส์นี่ก็คือว่าของจริงนี่กินขาดแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแสงบ้างแสงกระทบ นะครับผมแสงกระทบซึ่งของจริงอันนี้ขวามือผมเป็นของจริงนะครับผมของจริงเนี่ยก็จะเป็น blue light นะครับผมเหมือนแว่นตัดแสงนะแว่นตัดแสง blue light เลยนะครับผมแต่ส่วนของเล่นนี่ก็ รับแสงเต็มๆเลยจ้านะครับผมนี่ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลเซอร์กันบ้างนะครับผมเลเซอร์ของตัว dot นะครับเอาของเล่นก่อนดีกว่าเลยนะครับผมเอาของเล่นมาประหารกันก่อนเลยเปิดขึ้นมาปุ๊บท่านก็จะเห็นนะครับผมเลเซอร์ของ dot นะเดี๋ยวโฟกัสกล้องให้เห็นได้ชัดๆโอเคผมจะเล็งไปที่ตัว control นะครับผมแล้วผมจะลองขยับซ้ายขยับขวา เห็นไหมฮะ นี่คือของเล่นนะครับผมถือว่านิ่งไหม โอเคแต่มือไอ้ที่สั่นๆนี่คือมือผมนะ <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนี่ยไหมครับเลเซอร์ของเขาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้าผมหมุนขึ้นเนี่ยไอแสงเลเซอร์เขาเนี่ยเขาจะไม่เท่ากันนะครับผมเขาก็จะ มีเบี่ยงบ้างนะครับผมส่วนของเลเซอร์ของเขานะครับเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับผมไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะฮะไม่แย่ดูของเล่นไปแล้วมาดูของจริงกันบ้างดีกว่า <laughs> โอ้แต่ของจริงนี่แค่เปิดขึ้นมาแสบตานะครับขออนุญาตลดแสงหน่อยซึ่ง dot ของตัวปืนจริงนะครับผมก็จะดูมองเนี่ยมันก็จะสบายตามากกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูนะครับเห็นไหม มีความนิ่งกว่านะ นี่ฮะ เล็งที่ตัว control อย่างเดียวนะครับผม มีความนิ่งมากนะครับที่สั่นๆนี่ไม่ใช่มือผมเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ ความ smooth นะครับผม smooth มากนะครับผมเลเซอร์ความเสถียรของเลเซอร์ของปืนจริงของเขานะครับเห็นไหมฮะ ก็จะ smooth มากนะครับผมเล็งแล้วก็จะสบายตาแต่อย่าสงสัยนะครับว่าทำไมเป็น2จุดเพราะว่าผมได้รุ่นเป็นตัว2จุดมานะครับผม นี่เห็นไหมฮะ ความสบายตานะครับผมและความนิ่งของมัน นะครับ นี่ครับผมนี่คือของเลเซอร์ของปืนจริงนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าได้คงแบบมีดราม่าอะไรเนาะก็แค่มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่าของจริงกับของเล่นเนี่ยทำงานต่างกันยังไงนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบทั้งคู่นะ ผมชอบทั้งคู่นะครับโอเคก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมมาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไม่ดังเอาใหม่ <laughs>